สิมาเบิ่ง พามาเบิ่งเลย ของหลาย หลายจนสุด โอ้โห
กินอะไร กินอะไร มาม่า ให้คุณลุงกินด้วยได้ไหมล่ะ แบ่งกันเด้อ
ไม่แบ่งกันดอก
โอ้ย ทำไมล่ะ
ไม่แบ่งกันดอก
ลุงหิวแท้
คือเก่งแท้
หิว หิว อยากกินมาม่า
ไม่กิน
ลุง ไม่กิน ไปเอามาจากไหนลูก
ผักก็คือเป็นสุดเลย สุดอีหลีเด้อ พามาเลาะ สุดอีหลีเด้อ ผัก ผัก โอ้ย มีแต่ผักเด้ มีแต่ผัก มีแต่ผัก บรรยากาศผักเลยค่ะ อันนี้ตลาดสดชานุมาน แค่ส่วนหนึ่งเด้อนี่เพื่อนๆ เด้อ พามาเบิ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง โอ้ ของหลายค่ะ นี่ ของหลายค่ะ
ทุกแม่ ถ้าบ่อยาก บ่อยากแบ่งกิน
มันมีวัตถุแมงเหรอวะ
อีกหลอดหนึ่งมื้อนี้ให้มันขึ้น
มีวัตถุแมงแม่เหรอวะ สะออน
อันเจ้าคนเขาว่าปลาตำรวจ รุ่น
ที่จริงอยากได้หมากพริกที่บัดนี้ ตลาดเทศบาลนะคะ ชานุมาน เดี๋ยวเพื่อนๆ กว้างไปถึงพู้นที่ยายจ๋าถ่าย ที่ยายจ๋าถ่าย เพื่อนๆ กว้างไปฮอดพู้นเลยแล้วค่ะ เนี่ย กว้างมาก เพิ่นสิเป็นตลาดสายๆ นะคะ เพื่อนๆ สายๆ เพิ่นสิหลายกว่านี้นะคะ ยังข้างนอกอีก เพิ่นสิจอดเทียบกันอยู่นะคะ เพื่อนๆ